วันนี้เราก็มาเจอเต่านะคะ มาเจอเต่าน้อยจ้ะพี่น้องจ้ามาเจอเต่าน้อยนะคะ จ้าพี่น้องเบิง เต่าน้อยนะคะ เอาหัวออกมาแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า เต่าน้อยนะคะ เต่าน้อยนะคะ วันนี้เขาก็จะเอาไปปล่อยนะจ๊ะพี่น้องจ้าเราจะไปปล่อยนะคะ ไปปล่อยที่หนองน้ำนะคะ ไปจ้ะพี่น้องจ้า เขาก็เอาอัน อันนี้มาใส่นะจ๊ะพี่น้อง เอาอันนี้มาใส่นะคะ จ้าพี่น้อง เต่าจ้ะพี่น้องเบิ้ง พูพูโพโพนะคะ เบิ้งจ้ะพี่น้องจ้า เราจะไปปล่อยที่หนองน้ำนะคะโอ้ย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 ตาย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  <laughs> มันเอาขาออกมาจ้ะพี่น้องจ้ามันเอาขาออกมานะคะจ้ะพี่น้อง ไปเลยค่ะ เราก็จะนำเข้าไปปล่อยนะคะ เราก็สินำเขาไปปล่อยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า เราจะนำเขาไปปล่อยนะคะ เราจะไปปล่อยที่หนองน้ำหน้าบ้านนะคะ จ้าพี่น้อง ไปเลยค่ะ เราจะนำเต่าของเราไปปล่อยนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะทางไปปล่อยเต่าของเรานะคะ จ้าพี่น้องจ้า ทางที่เฮาสิไปปล่อยเต่านะจ๊ะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันมีน้ำหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่ามันมีน้ำหรือเปล่านะคะ จ้าพี่น้องจ้าอุ้ย คล้ายๆกับมันมีตัวทากไหม คล้ายๆกับมันมีตัวทากนะคะ ที่ปล่อยของเรานะคะนี่จ้ะพี่น้อง เฮากับที่มาปล่อยตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะมาปล่อยตรงนี้เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เราจะมาปล่อยเขาลงตรงนี้นะคะ หาหมอปล่อยกันเลยพี่น้อง นี่ก็มีปลาเยอะเลยนะคะ ปลาเขาที่นี่เยอะเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มีปลาเยอะเลยนะคะ เขาก็ใส่อันใส่อันปลาไว้นะจ๊ะพี่น้อง มีคนใส่ปลาไว้ตรงนี้นะคะ เราก็จะปล่อยเขาลงตรงไหนดีอ่ะ อืมพี่น้อง โอ้โหมันมีตัวยังจ้ะพี่น้องจ๋าคือนึบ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 อยู่หัน นี่จ้ะพี่น้อง ไม่รู้ว่ามันมีตัวอะไรนะคะ เห็นบ่พี่น้องตัวน้อยๆอยู่ข้างหัน เห็นบ่ มันจะมีตัวเล็กๆนะคะ ตัวทากหรือตัวยังนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะคะ นี่เห็นบ่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ อยู่ อยู่ข้างหลังกระดองเต่าจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่ข้างหลังกระดองเต่านะคะ กึบดึบกึบดึบกึบดึบอยู่โอ๊ย ตาขี้ย่านไหม เราก็นำเขามาปล่อยนะคะ กลัวเขารถเหยียบเนาะ รถผ่านไปผ่านมาจ้ะพี่น้องจ๋ารถสิบล้อกระหลายนะจ๊ะพี่น้องซอยนี่ รถสิบล้อเยอะมากนะคะ ถ้าไม่เอาเขามาปล่อยก็กลัวรถเหยียบเขาเนาะเราก็เอาเขานำมาปล่อยที่หนองน้ำน้อยนะคะ ปล่อยเขาที่เอาเขามาปล่อยลงหนองน้ำ เบิ่งพี่น้อง ตัวอิหยังหั่น ตัวทากหรือตัวอิหยังหั่น เบิ่ง หรือปิงบ่พี่น้อง ปิงน้อยเหรอ ปิงน้อยบ่หรือว่าอิหยัง โอ้เป็นตาย้าน โอ้ยฟ้าวปล่อยกันเด้อพี่น้อง ไปสิย้านไหม โอ้ย จ้าพี่น้องจ้าเราก็จะปล่อยลงนี้นะคะ ปล่อยลงหนองน้ำนี่เลยนะคะนี่จ้าพี่น้อง เราก็สิปล่อยเพิ่นลงไปเลยจ้าพี่น้องจ้า ไปเลยนะคะ น้องเต่าน้อยจ้า ไปเลย เจ้าจงไปอยู่ในน้ำซะเถอะไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า ลงไปในน้ำแล้วจ้า ลงไปในน้ำแล้วนะคะ ไปเด้อ ให้เจ้าใหญ่โตเร็วๆเด้อ เจ้าเต่าน้อยเอ้ย เจ้าจะขึ้นมาอีกเด้อ รถสิเหยียบเจ้าเด้อ จ้าพี่น้องจ้า เราก็ได้ปล่อยเต่าลงหนองน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง เข้าไปเบิ่งปลากันสิพี่น้องจ้า เรามาดูปลากันนะคะ พี่น้องปลา ปลาน้อยหลายหลายพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลาน้อย เพิ่นใส่ไปหยังบุ มีคนเขามาใส่อะไรไว้ไม่รู้นะคะ หน้าโรงงานนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ หน้าโรงงานนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ปลาน้อย พี่น้องพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่จ้ะ ข้างริมตะฟังพุ่น เห็นบ่ มีปลาน้อยหลายหลาย ก็จะเป็นปลาซิวนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ปลาซิวปลากระดี ปลาเค็งน้อยก็บ่จักปลาหมอนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ โอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้บักหลายนึงพี่น้องเบิ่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 ง ปลาน้อยหลายไหมพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ปลาน้อยเยอะมากนะคะ เบิ่งมันเป็นหนองบ่ใหญ่นะจ๊ะพี่น้องจ๋ามันเป็นหนองเล็กๆนะคะ นี่พี่น้องเบิ่งจ้ะ ปลาน้อยหลายหลายพี่น้องเบิ่ง ปลาน้อยหลายบักคักนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เบิ่งพี่น้องตาอ่อนสอนปลาน้อยไหม ถ้าอยู่บ้านน่ะบ้านนอกก็บ่เหลือแล้วนี่พี่น้องจ๋า ถ้าอยู่บ้านนอกไม่เหลือแล้วนะคะ เขาไปเฮ็ดปลาส้มหมดแล้วปะนี่นะเขาไปทำปลาร้าส้มหมดแล้วนะคะ โอ้เบิ่งพี่น้องสะอ่อนเนาะ ดูค่ะ ปลาสะเดิดกับปลาจัก <laughs> ปลาสะเดิดน้อยกับปลาจักจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งสะอ่อนเนาะมันเล่นน้ำไหม มันเล่นน้ำยามแลงนะคะ คือเยอะมาก เบิ่งพี่น้องโอ้ยสะอ่อนหลาย แต่ก่อนก็มีผักกันจองผักหยังก็มีเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแต่ ตอนนี้บ่มีแล้วมันหมดมันหมดไปแล้วจ้ะพี่น้อง ไปแซนดี้กลับบ้านปะ อู้พี่น้องเบิ่งสะอ่อนไหม เมื่อหนาตาน้อยสิพาหลานมาแต่พี่น้องมาซ่อนเอาเนาะ เอาสวิงน้อยเอาสวิงมาซ่อนเอา เบิ่งสะอ่อนไหมพี่น้อง สะอ่อนหลายๆปลาน้อยจ้า โอเคได้ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ตาน้อยก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องคะฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์ให้ตาน้อยนำเด้อพี่น้องจ้า เบิ่งคลิปให้มันจบด้วยจ้าพี่น้อง แม้นพูดคุยกันได้นะคะ จังใดกติชมกันได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ตาน้อยก็จะได้ปรับปรุงนะจ้าพี่น้องจ้าจะได้ปรับปรุงนะคะ ติชมกันมาได้เลยนะคะ ฝากพี่น้อง ติดตามเด้อพี่น้องจ้า รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ